สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ ขออภัยที่ห่างหายคลิปไปนานนะคะ อาจารย์ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ มาวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะนะของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรักเลยนะคะนะก่อนอื่นมาเริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปี หกเจ็ด ก่อนเลยนะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้างตลอดทั้งปีเป็นพลังงานโดยรวมนะคะพลังงานของคุณโดยรวมนะคะ ชาวกรกฎ Strength นะคะ Four of Cups Five of Cups Nine of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องรักๆใคร่ๆจะเข้ามาเป็นประเด็นสำคัญตลอดทั้งปีนะคะ สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง แต่ว่าก็มองว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของความรักนี่แหละนะคะ ที่จะเข้ามาเรียกว่าใครที่คิดว่าตัวเองจะโสด คิดว่าตัวเองคงจะไม่มีใครอะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย มองว่าปีนี้ชาวกรกฎคุณไม่น่าพลาดนะคะ น่าจะมีคนเข้ามานะทำให้ใจเราหวั่นไหวหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักชนิดที่อาจจะต้องพูดนิดนึงนะ ด้วยความที่มีทั้งสี่ถ้วยเก้าถ้วยใช่ป่ะ ความรักมันอาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องของการเป็นตัวเลือก การเป็นช้อย การตัดสินใจนะคะ แล้วก็พอมันขั้นด้วยห้าถ้วยแบบนี้สถานการณ์มันดูมันดูอาจจะไม่ได้แฮปปี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนะ แม้ว่าไพ่ดีสุดจะเป็นเก้าถ้วยก็ตาม ก็ยังมองว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างขาดขาดเกินเกินเนาะ เหมือนแฮปปี้ดี เหมือนมีความสุขดี แต่มันจะมีบางสิ่งอะที่มันรบกวนจิตใจของเรานะคะ เหมือนได้แล้วแบบมันไม่เต็มร้อย มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะนะ ก็ อ่า ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะนะ ปีนี้ก็อะไรที่มันแบบไม่ไม่หนักหนาสาหัสเกินไปก็อย่าไปใส่ใจมากนะคะ ปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะ อย่าให้มันอย่าให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ปลายปลายปีเนี่ยนะคะ ปลายปลายปีหกเจ็ดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเอ่อตลอดมาหรือตลอดทั้งปีมันห่างเหินกันเนี่ย อาจารย์มองว่าเก้าถ้วยแบบนี้เนี่ยดูท่าทางเตียงคุณจะร้อนไฟลุกนะคะนะก็อาจจะได้กลับมามีความสัมพันธ์ได้ฟื้นฟูนะคะ ความสนิทสนมใกล้ชิดอะไรกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างฮอตเนาะใครที่ยังไม่ได้ปิดใจตัวเองกับคนรักนะคะ หรือว่ายังมีคนเข้ามาเรื่อยๆ ปีนี้มองว่าก็จะมีคนเข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือก ให้คุณได้รู้สึกแบบนะ กูสวยเหลือเกิน หนักอกหนักใจเหลือเกินนะคะ ปีนี้ค่อนข้างชัดเจน เรื่องของการงานอะไรต่างๆ มีจังหวะผิดหวังบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยความที่ไพ่ขึ้นมาใบหน้าเนี่ยมันเป็น strength นะคะ ชาวก็ราศีกรกฎไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ตามที คุณก็ดูจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์เนาะ มีเพลี่ยงพล้ำเรื่องความรักได้บ้างแหละนะคะ แต่เรื่องงานเรื่องเงินคุณโอเคนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมก็แล้วกัน คือเราเอาอยู่อะนะ กับเรื่องต่างๆนะคะ ทีนี้นะคะนี่คือพลังงานโดยรวมทั้งปีของคุณนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเป็นเรื่องหลักๆนะคะของของชีวิตและกันทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเริ่มกันที่เรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้เป็นลักษณะของไตรมาสคือหนึ่งไตรมาสเนี่ยจะมีสามเดือนนะคะนะหนึ่งปีก็จะมีสี่ไตรมาสนะคะนะมาดูกันทีละไตรมาสแล้วเดี๋ยวจะให้ไพ่เขาเล่าเรื่องขยายความด้วยนะคะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ การงานกรกฎนะคะมา ไตรมาสแรกนะคะอ่า Knight of Pentacles นะคะ ต่อมา Four of Pentacles นะคะ Three of Cups นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ โอเค อ่ะเรื่องของการงานนะคะ ใครเป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีเรื่องของการวางแผนลงทุนนะคะ หรือว่าหาช่องทางการเงินใหม่ๆเนาะ อยู่ในช่วงศึกษาอาจจะยังไม่กล้าลงทุนไม่กล้าอะไรมากนัก โดยรวมในครึ่งปีแรกเนี่ยเหมือนคุณกำลังเรียนรู้อะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ยังยึกยึกยักยักยังกักกักอยู่นะ ยังไม่กล้าที่จะลุยไปเต็มที่นะคะ ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยมันจะกำไรจริงไหมมันจะลงทุนไปมันจะจมทุนหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่ทำงานประจำนะคะ มองว่าการงานของคุณยังอยู่ใน อยู่ใน stage ที่มั่นคงดีอยู่นะคะ ทั้งจริงๆทั้งไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเลยคือครึ่งปีแรกนั่นแหละนะคะแล้วแต่ว่าก็ เอ่อบางทีคุณอาจจะโดนเจ้านายหรือว่าคนรอบข้างติงติงบ้างนะคะ ในเรื่องของการคิดช้าวางแผนช้า perfectionist มากเกินไปเนี่ยนะคะนะบางทีเราคิดช้าตัดสินใจช้านะก็อาจจะเรียกว่าคู่แข่งเราก็อาจจะคาบลูกค้าเราไปรับประทานได้นะคะ อันนี้ต้องปรับปรุงขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มในช่วงไตรมาสแรกดูซิเรื่องงาน Queen of Wands นะคะ Knight of Knight of Swords แล้วก็ Knight of Wands นะคะ มีเกณฑ์เดินทางอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ไปนู่นมานี่นะคะ น่าจะไม่ได้ทำงานตำแหน่งเดียวด้วย เผลอๆอาจจะโดนส่งไปหรือโดนขอร้องให้ไปช่วยอีกแผนกหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณก็จะค่อนข้างยุ่งยุ่งนะคะ ไม่ใช่ยุ่งเรื่องของงานตัวเองหรอกงานตัวเองอะจัดการได้ดี แต่พอมีงานคนอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยนะคะ คุณก็จะยุ่งเรื่องของการไปช่วยเหลือคนอื่นเขาหรือว่าค่อนข้างแบบวุ่นวายในเรื่องของการแบบพยายามผลักดันคนอื่นที่คุณก็จะที่คุณจะต้องเป็นภาระนะคะนะ เนี่ยประมาณนี้มีเรื่องของการเดินทางปุ๊บปั๊บนะคะ หรือว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บฉับพลันนะลูกค้าหรือเจ้านายเร่งงานฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือจะลงทุนหรือจะทำอะไรของตัวเอง คุณน่าจะมีเพื่อน หรือมีคนใกล้ชิดเนี่ยมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าชวนทำอะไรด้วยกันด้วยนะคะ การงานในช่วงสามเดือนแรกจะนำพาคุณไปพบกับคนหน้าใหม่ๆ สังคมใหม่ๆด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ไตรมาสที่สองนะคะ สี่เหรียญนะคะ การงานยึกยักยัก การตัดสินใจอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ดูเหมือนกับว่ามันมีตัวเลือกอะไรต่างๆมา แต่ว่าคุณเหมือนดังนั่งทับตัวเลือกต่างๆ ยังไม่กล้าที่จะหยิบ ยังไม่กล้าที่จะเดินหน้าอยู่ดีนะคะนะ แล้วก็อ่ะเจ้านายจะไม่ค่อยชอบวิธีการตอบสนองของคุณสักเท่าไหร่ ชาวกรกฎบางทีคุณก็นิ่งเกินไปนะ คือนั่งกันในห้องประชุมเขาอยากได้คำตอบอยากได้อยากได้วิธีแก้ไขปัญหาอยากได้ความเห็นของคุณเงี้ย แต่คุณนั่งเฉยๆคุณนั่งนิ่งเป็นรูปปั้นเลยอะนะคะ เขาก็จะคิดว่าผมเหมือนคุณไม่ตั้งใจทำงานหรือคุณไม่ใส่ใจหรือเปล่านะคะ พยายาม response เขานิดนึงนะคะ พยอยากบอกอะไรเพิ่มอีกไหม ดูซิสิบไม้เท้าสามไม้เท้านะคะ แล้วก็แฮงแมน แต่งานเยอะนะ พูดจริงงานเยอะ เยอะทับตัว เยอะมหาศาล เยอะชนิดที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเราเองด้วย เยอะงานชาวบ้านด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปสถานการณ์มันดูจะต่อเนื่องนะ ถ้าหากว่าต้นปีคุณมีการโดนแอสไซน์งานใหม่อะไรใหม่เข้ามาเนี่ย งานยังคงเยอะต่อเนื่องนะคะ แล้วเผลอๆนี่มันจะเยอะจนกระทั่งคุณเหมือนคุณไม่มีเวลาให้ตัวเองซะด้วยซ้ำและระวังป่วยด้วยนะคะ ติดต่อสื่อสารหรือรอคอยข่าวสารจากใครช่วงครึ่งปีแรกยังไม่มานะคะ ยังมาไม่ถึงยังจะต้องรอคอยไปก่อนนะ ถ้าไปสมัครงานใหม่พูดเลยว่าก็ยังไม่ได้นะ ครึ่งปีแรกเนี่ยยากนะคะนะได้มาคุณก็จะได้ที่ที่ไม่โอเคนะคะ หรือว่าบางทีเหมือนแบบไปสมัครแล้วไปสามแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ให้ปล่อยเขาก็ปล่อยรอปล่อยคุณรอไปเรื่อยอะนะคะ ไม่มีคำตอบไม่มีอะไรให้นะคะ ต่อมานะคะมาดูกันในครึ่งปีหลังนะคะนะไตรมาสที่สามนะคะไพ่สามถ้วยเดือนเจ็ด แปด เก้า กรกฎาคมสิงหากันยานะคะ สถานการณ์การสถานการณ์การงานดูค่อนข้างน่ารักนะคะนะได้รับความร่วมมือกับทีมงานทีมเวิร์กต่างๆเป็นอย่างดีนะใครอยากจะลงหุ้นเข้าหุ้นกับพี่น้องหรือกับเพื่อนกับคนคนสนิทอะไรเงี้ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นต้นไปนะคะนะแต่อาจจะเป็นกิจการประเภทที่แบบของกินของใช้เครื่องดื่มร้านอาหารร้านกาแฟนะคะหรือว่ากิจการที่เป็นแบบเหมือนธุรกิจบริการอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะนะใครทำงานประจำนะคะทีมงานทีมเวิร์คค่อนข้างโอเคนะรับลูกกันช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะนะไพ่ขยายความนะคะระวังเด็กไว้คนหนึ่งเด็กหรือลูกน้องจะทำให้คุณเสียความรู้สึกนะคะนะเหมือนมันไว้ใจไม่ได้มันเกเรหรือว่ามันไปทำงานผิดพลาดเสียหายเข้าแล้วก็อาจจะแบบทำซ้ำๆทำซากๆทำเหมือนเดิมอะนะคะผิดซ้ำผิดซากอยู่นั่นเนี่ยนะคะอืม ต่อมานะคะไตรมาสสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดนะคะเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตุลาพฤศจิกาธันวาคุณได้ไพ่ King of Swords นะคะออดิตเข้าโดนตรวจสอบนะคะอย่าทำผิดกฎหมายกฎเกณฑ์นะคะใดๆก็ตามทีเอกสารต่างๆก็ต้องทำให้เป๊ะนะคะนะอย่าแบบซิกแซกนะถึงแม้ว่าเหตุผลที่คุณซิกแซกมันจะเป็นเพราะว่าเอ้ยเราก็อยากให้งานมันเร็วขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยตามเขาไม่สนนะคะคุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้ให้มากที่สุดนะคะเจ้านายจะค่อนข้างกดดันสูงด้วยในช่วงปลายปี นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ความกดดันก็มาพร้อมกับรางวัลก็คือคุณจะมีโอกาสเรื่องของการได้ตำแหน่งนะคะนะอาจจะได้ที่เก่าหรือได้ที่ใหม่ไม่รู้แหละแต่ได้ตำแหน่งขึ้นเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะคะอืมแต่งานก็เครียดและภาระก็จะเยอะขึ้นอีกเพียบด้วยการงานของคุณจะต้องติดต่อกับคนในเครื่องแบบนะคะ คนมีสีตำรวจทหารตำรวจนะคะ หรือว่าพวกข้าราชการระดับสูงระดับผู้บริหารนะคะ หรือว่าเป็นเป็นคนที่อยู่ในแวดวงแบบ engineering วิศวกรรมช่าง หรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มอีกไหมดูซิ Hermit นะคะ Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Cups นะคะ ดูท่าทางคุณน่าจะมีบริษัทอื่นหรือที่อื่นนะมา offer คุณหรือจากอยากจะมาซื้อตัวคุณแบบเงียบๆด้วยนะ อ่า ให้เงินเพิ่มอะไรเพิ่มแล้วพี่มองว่าคุณน่าจะตัดสินใจไปด้วยอะ่ะ อืม เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ งานน้อยลงแต่ว่าเงินเยอะขึ้น แต่ว่ามีเรื่องของการเดินทางเข้ามา ถ้าจะมีแบบนี้มาปลายปีนะอาจารย์มองว่าคุณตัดสินใจไปแน่นอนนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ บางคนต่อให้ไม่ได้มีเรื่องของการย้ายบริษัทหรือลาออกเนี่ย แต่ดูท่าทางคุณอาจจะได้ย้ายตำแหน่งงานนะคะ หรือว่างานคุณต้องต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องเดินทางมากขึ้นนะคะ ได้โบนัสได้อะไรมาด้วยนะ แต่ได้มาแล้วห้ามบอกใครนะคะ ของคุณเนี่ย อืม โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานชาวกรกฎนะ มาต่อการเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวกรกฎปีหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเดี๋ยวจะดูให้ทีละไตรมาสนะคะ มา การเงิน The Emperor นะคะ Two of Swords นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles อู้ดูท่าทางการเงินปีนี้ก็โอเคนะสามในสี่ของไพ่เป็นไพ่ที่เรื่องการเงินค่อนข้างโอเคนะคะนะอาจจะมีแบบมึนๆไปช่วงนึงช่วงช่วงประมาณสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมาว่ากันทีละไตรมาสไตรมาสแรกนะคะมกรากุมภามีนาไพ่ The Emperor การเงินปังมากนะคะมีโอกาสมีรายได้นะคะจากต่างประเทศจากต่างชาติหรือมีลูกค้ารายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบผู้บริหารบริษัทขนาดใหญ่บริษัทข้ามชาติอะไรเงี้ยมาดีลเองมาคุยเองเลยแล้วคุณก็จะมีโอกาสได้งานได้จ็อบได้เซ็นสัญญานะคะนะกับลูกค้าลักษณะนี้เข้ามาด้วยนะคะการเงินปังตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวแต่ว่าต้นปีนี้คุณจะมีรายจ่ายเหมือนกันนะรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศการเรียนต่อของลูกหลานหรือของตัวเองนะคะหรือว่ามีเรื่องของการต้องโอนเงินไปไปมาๆนะระหว่างชาติระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ไพ่มีอะไรอยากบอกคุณไหมเรื่องการเงินนะการเงินไตรมาสที่หนึ่งนะคะ อ่า Queen of Pentacles Four of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ การเงินนะคะ ข่าวการเงินบางอย่างอ่ะการลงทุนบางอย่างคุณอาจจะต้องรอคอยนิดนึง ใจเย็นๆนะคะ ถึงจะไม่ถึงแม้ว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา เข้ามานะคะ แต่ว่ามองว่า มันก็จะยังมีบางส่วนน่ะที่คุณจะต้องรอคอยไปก่อน สามเดือนแรกจะเกิดการลงทุนกับสมาชิกในบ้านในครอบครัวหรือแบบเปิดกิจการเล็กๆทำอะไรกันบางอย่างขายของอะไรพวกนี้นะคะ กับแม่ไหมหรือกับผู้ใหญ่เพศหญิงกับคนในบ้านนี่แหละนะคะนะแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะของแบบธุรกิจที่การเงินมันไม่ได้แบบเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บทีเดียวเยอะๆเนาะมันเป็นลักษณะของแบบน้ำซึมบ่อทรายอ่ะมันมาเรื่อยๆนะคะ ต่อมาไตรมาสที่สองนะคะไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่การเงินอาจจะดูอึมครึมที่สุดละแต่ว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ถึงกับสถานการณ์ย่ำแย่นะคะนะการเงินอึมครึมสุดอย่างไรนะระวังเรื่องของการมีปากเสียง การมีการมีอะไรดีอะการมีเรื่องทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะหรือว่ามีเรื่องแบบตึงๆกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้ามีหุ้นส่วนเราก็จะรู้สึกเหมือนเราไม่พอใจการใช้เงินบางอย่างของหุ้นส่วน หรือหุ้นส่วนไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองการลงทุนของเราเนี่ยอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าทะเลาะกันใหญ่โตไหมไพ่สองดาบมันเป็นอาการเคืองใจอะมันเป็นอาการหงุดหงิดเป็นความความรู้สึกแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่าทะเลาะหรือเปล่า มันไม่ทะเลาะนะสองดาบนะคะ คุณน่าจะมีเรื่องของการซื้อมือถือใหม่ ตัดแว่นใหม่ ซื้อเครื่องมือสื่อสาร ซื้อคอมใหม่อะไรในระยะนี้ด้วยนะช่วงช่วงเดือน เดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ย เมษาพฤษภามิถุนานะคะ ไพ่มีอะไรอยากบอกอีกไหม เตือนเรื่องการลงทุนไว้ก่อนนะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะคะ บางทีคุณยังรู้ข้อมูลหรือยังไม่รู้หมดเลยว่าเอ้ไอเราไอสิ่งที่เราจะไปลงทุนหรือจะไปควักกระเป๋าอะไรเนี่ย มันมันมันจะมีกำไรมีดอกผลอะไรยังไงนะคะ อะไรที่คุณยังรู้ไม่จริงอ่ะคุณอย่าเพิ่งควักกระเป๋านะ พูดเลย อืม ไพ่อยากจะเล่าเรื่องต่อนะคะเก้าไม้เท้าสี่ดาบนะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เออไพ่เขาก็พูดอย่างที่บอกเนี่ยแหละคล้ายๆกันคือให้ระมัดระวังเรื่องของการ การใช้เงินหรือการควักกระเป๋าลงทุนนะคะ ดึงได้ดึงไปก่อนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าหากว่าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยกว่าคุณจะได้คืนมาเนี่ยมันยาก แล้วมันก็นานมากๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเหมือนแบบมันเสียเวลามันไม่คุ้มดอกเบี้ยคุณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงไตรมาสที่สองนะ ต่อมามาดูกันที่ครึ่งปีหลังนะคะอ่าเริ่มกันที่ไตรมาสที่สามก่อนนะคะไพ่ไฮโรแฟนนะคะอ่าอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะของบุตรหลานหรือของเราเองนะอาจจะไปลงเรียนคอร์สนู่นนั่นนี่โน่นเพิ่มหรือว่าวางแผนจะไปต่างประเทศต้องจองที่พักต้องจองนู่นจองนี่นะคะนะก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการหาความรู้เนี่ยเป็นหลักนะคะอ่ะบางคนนะคะก็อาจจะเรียกว่า ช่วงนี้งานบุญเยอะ รู้สึกว่านะงานบุญเยอะมีคนชวนไปทำบุญมีคนชวนไปหล่อพระทำนู่นทำนี่นะคะเผลอๆคุณอาจจะเป็นแม่งานเองซะด้วยซ้ำไปนะเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเนี่ยนะคะแต่ถามว่าทำแล้วดีหรือเปล่าไพ่พระมันขึ้นมาทำแล้วมันก็ดีแหละเอาเป็นว่าอย่าให้มันเกินกำลังเราก็แล้วกันนะคะคุณจะได้ที่ปรึกษาด้านการเงินที่ดีด้วย นะคะก็มีสติรับฟังเขาบ้างเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทันสมัยหวือหวาอะไรมากมายนักนะคะแต่ว่าหลักคิดเขาว่าโอเคนะคะ ไพ่อยากเล่าอะไรเพิ่มไหมดูซิ Five of Cups นะคะ Page of Swords แล้วก็ Ten of Wands นะคะอ่ะช่วงนี้นะคะรายจ่ายก็มีพอสมควรแต่ว่าเรื่องของรายได้อะไรต่างๆอันนี้ อันนี้ระวังนิดนึงนะคะมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่คุณรอคอยหรือว่าสมมติว่าคุณรอหนึ่งร้อยเนี่ยมันอาจจะมาสักหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กๆยังคงมีอยู่แถมเป็นรายจ่ายแบบมัดมือชกไม่ให้มันก็ไม่ได้ด้วยนะคะนะอาจจะเป็นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่เราต้องดูแลนะคะแล้วก็อ่ะช่วงนี้นะคะ ประมาณกลางๆปีเนี่ยรายจ่ายเยอะนะบางทีจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็วางแผนดีๆก่อนนะคะไม่งั้นมันขยับตัวยากนะคะ ต่อมาปลายปีเลยนะคะไพ่สิบเหรียญนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบหนึ่งเลยในเรื่องของการเงินนะคะนะใครที่มีการดีลเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเงินเก่าสมบัติเก่าบ้านช่องห้องหอนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันจะยกย้ายถ่ายโอนกันได้เนี่ยเราจะมีโอกาสสมหวังได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะได้เงินก้อนใหญ่ได้การ support ต่างๆเนี่ยจากครอบครัวด้วยนะคะเผลอๆบางคนได้เป็นลักษณะของแบบโบนัสก้อนใหญ่แบบตั้งตัวได้จากบริษัทเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะนะแล้วก็แต่ ในเรื่องของรายจ่ายนะคะบางคนก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของครอบครัวด้วยนะเช่นอยากจะสร้างบ้านอยากจะสร้างเรือนหออยากจะแบบอุ้ยอยากจะรีโนเวทบ้านหรือครอบครัวหรือว่าแบบพื้นที่บริเวณภายในบ้านของเราอ่ะให้มันสวยให้มันดูดีขึ้นเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายประมาณนี้ช่วงปลายปลายปีนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มดูซิ อ่า King of Swords นะคะแล้วก็ Judgment แล้วก็ The Devil นะคะเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะระวังโดนคนหลอกนะเนี่ย Devil ขึ้นมาแบบนี้นะคะแถมมันเป็นอาการหลอกชนิดที่บางทีอ่ะ รู้เขาหลอกคุณก็ยังยอมให้เขาหลอกอ่ะ <laughs> อาจจะเป็นคนหน้าเก่าๆคนหน้าเดิมๆซะด้วยซ้ำไปผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศชายนะคะอาจจะกลับมาขอเงินคุณเพิ่ม กลับมาขอเงินคุณอีกหรือกลับมาหลอกอะไรคุณบางอย่างแล้วคุณก็ยอมตามน้ำให้เขาหลอกด้วยนะเนี่ย อืม นะเรื่องของการเงินนะคะ จะไปเซ็นสัญญาจะไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรใดๆกับใครเช็คให้ดีๆก่อนนะไพ่ขึ้นมาแบบนี้สามเดือนสุดท้ายเนี่ยต่อให้มีต่อให้มันมีต่อให้มันมีเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่โดนโกงนะไพ่จบมันเป็นเดวิลแบบนี้ก็มีโอกาสที่เงินเราจะอยู่ๆหายสูญไปจากกระเป๋าได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เดี๋ยวจะดูเหมือนเดิมดูเป็นไตรมาสแต่ว่าก็จะดูแยกให้ด้วยเนาะคนโสดคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะนะว่าจะเป็นยังไงนะ มาดูกัน ไตรมาสแรกนะคะ Ace of Pentacles นะคะอ่า Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็มา King of Wands นะคะสำหรับคนโสดนะคะ อ่ะหนึ่งเหรียญแบบนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามานะเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็จะมาในลักษณะของการเอาผลประโยชน์เอาอะไรต่างๆ เอาเรื่องของช่องทางในการทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาคล้ายๆเอ่อยั่วล้อคล้ายๆ แบบว่ามาเป็นผลประโยชน์หรือว่าเอาเอาเรื่องตรงนี้มาชักชวนเราแล้วก็มาจีบเราด้วยอะไรด้วย มีโอกาสนะเขาสเปคดีโปรไฟล์ดีพอสมควรเผลอๆคุณได้รู้จักคนคนนี้คุณจะได้โชคได้ลาภได้อะไรบางอย่างด้วยแหละนะคะนะหรืออาจจะเป็นได้สายเปย์เนาะเจอหน้ากันไม่กี่วันก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้อะไรอย่างนี้นะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือแต่งงานกันแล้วสามเดือนแรกของปี แฟนคุณใจดีนะ แฟนคุณใจดีขออะไรก็ให้นะคะ ขอบ้านขอรถขออะไรที่มันเป็นแบบ สิ่งที่มันเป็นเอ่อยืนยันความมั่นคงอะเนาะอาจจะขอแหวนเพชรก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้นะคะมีโอกาสนะคะนะแฟนคุณกำลังโชคดีด้วยนะคะในช่วงในช่วงสาม สามเดือนแรกนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ อันนี้เตือนไว้นิดนึงถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการคุยเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ material มากๆนะคะ ถ้าเขาไม่หวังเรื่องเงินคุณเขาก็หวังที่ตัวคุณอะเออแต่ไพ่ใบนี้มันไม่เห็นหัวใจไง นะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่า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 ทางชาวราศีกรกฎเองคุณจะยังไงนะคะ หรือว่าคุณจะโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า อันนี้ดิวดิวกันเองแต่อาจารย์เฉลยไว้แล้วกันแล้วก็แล้วก็ก็แล้วกัน <laughs> ลิ้นพันกันนะคะว่าเนี่ยตอนแรกที่เขาเข้ามานะคะ คุณก็ดูเขาก่อนว่าเขาแบบแค่นะจีบจริงหวังฟันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ต่อมานะคะ ไตรมาสที่สองนะคะ เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกนะคะอ่า Knight of Cups นะคะแหม <laughs> บรรยากาศความรักมันจะอบอวลอบอวลมากๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเนี่ยแหละนะคะ สี่ ห้า หก เป็นต้นไปนะคะ คนโสดคุณจะได้ใจอ่อนไหวใจบางกับใครบางคนนะคะ หรือว่ามีใครบางคนเนี่ยทำตัวแบบทำตัวเป็นอีแอบอะทำตัวชอบแอบมาดูแลทำตัวมาเป็นแนวแนวแบบแอบแอบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะไม่เพื่อนมันคิดจริงนะคะ คุณมีคนมาชอบแล้วแถมคนคนนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือรู้สึกหรือหรือรู้สึกดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ บรรยากาศความรักนะก็ชิลๆนะคะ ดูเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะคะ บรรยากาศต่อกันยังคงโอเคนะคะ เอาอกเอาใจกันดี น่ารักกันดีมีแอบงอนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามสถานการณ์จะเอื้ออำนวยให้งอนนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคู่นะ บางคู่ที่จะมีคนเข้ามาแอบชอบ อ่า มองว่าไม่ได้แอบชอบแฟนคุณหรอกแอบชอบคุณเนี่ยแหละเข้ามาทางคุณเนี่ยแหละนะคะนะแล้วคุณจะมีใจหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่แหมเขาทำให้คุณรู้สึกแบบพราวในตัวเองจังเลยว่ะ <laughs> สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะนะไพ่แบบนี้นะคะดูเหมือนว่าบรรยากาศมันจะเป็นลักษณะของการแบบคุยกันไปแบบชิลๆขำๆเรื่อยๆอ่ะนะคะคุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่แบบเขาค่อนข้างขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงความรู้สึกอะไรมากนักนะคะนะมันจะคุยกันคล้ายๆกึ่ง feel เพื่อนที่หวงกันมากเป็นพิเศษอ่ะเนี่ยอยู่ในแนวแนวประมาณนี้นะคะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยยังไม่ได้ไปถึงไหนเพราะว่ามันก็ยังไม่มีใครที่จะพยายามก้าวล้ำเส้นเข้าไปในความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะ ต่อมาครึ่งปีหลังนะคะนะมาดูกันนะคะเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดคนโสดนะคะไพ่สองเหรียญนะคะไพ่สองเหรียญแบบนี้เนี่ยคนโสดวุ้ยจากต้นปีมีหนึ่งเหรียญกลางปีมีสองเหรียญว่าสั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาขอคุยเพิ่มนะคะทีนี้เราถึงเวลาของเราแล้วเราถึงเวลากีหอมของเราละนะคะคุณก็สับรางกันมันระเบิดไปเลยนะคะสองเหรียญหรืออีกในหนึ่งถ้าคุณไม่ได้มีใครว่าฉันก็ไม่ได้หอมพอคุณระวังแล้วกันว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นมนุษย์สับรางเก่งนะคะนะไม่รู้ว่าแบบบิดาทำงานการรถไฟหรือเปล่านะคะก็ดูก็เลือกเลือกดีๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะนะคู่คุณเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่แบบหมุนเงินว่ะนะเงินหมุนเข้ากระเป๋าเขากลับมาเข้ากระเป๋าเราเนี่ยช่วยกันไปช่วยกันมาอยู่แบบนี้นะคะก็จะค่อนข้างเหนื่อยวุ่นวุ่นอยู่เหมือนกันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่นักนะคะสนใจเรื่องเงินทองเรื่องการของการทำมาหากินกันซะส่วนใหญ่ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะสองเหรียญนะคะคล้ายบรรยากาศคล้ายๆคนโสดถ้าไม่ใช่คุณเป็นฝ่ายแบบสับรางนะคะคุณก็อาจจะคุยอยู่กับคนที่แบบนะเจ้าพ่อรางรถไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะก็อาจจะสับรางเก่งอะไรเก่งยังหาจุดลงตัวของความสัมพันธ์หรือว่าหาการสถาปนาความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะมันยังหมุนไปหมุนมายังไม่แน่ใจยังตัดสินใจอยู่เลยนะคะ ไปถึงปลายปีกันบ้างนะคะสามเดือนสุดท้ายนะคะ King of Wands นะคะ สำหรับคนโสดนะคะน่าจะมีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะได้แล้วล่ะนะคะแล้วก็ถ้าต้นปีนะคะตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงจบไตรมาสที่สามเนี่ยยังไม่ใช่นะสุดท้ายปลายปีเนี่ยจะมีอยู่คนหนึ่งที่เข้ามาอีกจริงๆนะคะเผลอๆจะเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่านะคะหรือว่าเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ด้วยนะนะแล้วก็ดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่เรียกว่าจีบคนเก่งคุยเก่งนะคะแล้วก็เรียกว่าเราอยากฟังคำไหนเขารู้อ่ะเขาก็จะพูดคำนั้นให้เราฟังอ่ะนะคะ <laughs> <coughs> ขออภัย ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะถ้าคุณจะลงทุนเข้าหุ้นหรือว่าทำกิจการด้วยกันปลายปีนะคะน่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะมีการจดเปิดบริษัทนะคะหรือว่าเปิดธุรกิจอะไรที่แบบค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละนะคะมันเป็นไพ่เรื่องของธุรกิจเรื่องของไอเดียนะคะอืม ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะสถานการณ์คล้ายคนโสดเหมือนกันก็คืออ่าน่าจะมีโอกาสเรื่องของความชัดเจนเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะคะชัดเจนที่ว่าเนี่ยมันไม่ไม่ได้แปลว่าต้องชัดเจนแบบได้สถาปนาเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าชัดเจนว่าใครกันแน่ที่หลงเหลือหรืออยู่ในชีวิตคุณนะคะใครกันแน่ที่เป็นคนที่แบบเฮ้ยเขาดีจริงเขาเข้าใจเราจริงแล้วเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ในระยะยาวกับเราจริงๆนะคะแล้วก็คล้ายๆกันนะคือคุณอาจจะโดนรุ่นพี่นะคะโดนรุ่นพี่หรือว่าโดนแบบว่าเจ้านายจีบอะไรอย่างเงี้ยเออโดนลูกค้าที่แก่กว่ามาจีบเนี่ยนะคะจะมีคนที่อาวุโสกว่าหรือว่ามีอำนาจบางอย่างเหนือกว่าคุณเนี่ยนะคะมาจีบคุณนะคะอืม โดยประมาณความรักก็ประมาณนี้นะคะทีนี้มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะดูซิว่าแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยชาวกรกฎนะคะมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะเรื่องต้องระวังคืออะไรนะคะ ระวังเรื่องของการเดินทางนะคะระวังเรื่องของการเดินทางนะคะบางทีอ่ะเอางี้ละกันชาวกรกฎไม่ว่าคุณจะเดินทางเพราะเรื่องของการงานหรือว่าเดินทางเปลี่ยนที่นอนไปเที่ยวไปไหนใดๆก็ตามที ดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะมีเซนส์หรือมีสัมผัสพิเศษนะคะคุณอาจจะไปสัมผัสกับ นะวิญญาณอะไรบางอย่างในพื้นที่ที่คุณไปหลับพักผ่อนไปเดินทางได้นะคะก็กรวดน้ำทำบุญบ่อยๆกรวดน้ำทำบุญบ่อยๆนะคะทำบุญเจาะจงให้เขาอะนะคะหรือว่าแบบอ่ะสมมติว่าเราจะไปนอนที่แปลกที่แปลกถิ่นใช่ป่ะ สวดมนต์ก่อนเลยค่ะสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนเลยให้เจ้าที่เจ้าทางให้เทวดาให้เทวดาของตัวเราด้วยให้คุ้มครองตัวเรานะคะแล้วก็ให้สรรพวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นนะมาอนุโมทมาอนุโมทนาบุญกุศลเนาะแล้วก็อย่ามาหลอกมาหลอนอย่ามาอะไรกับเราเลยนะคะอืม ประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะปีนี้นะคะพยายามหมั่นทำดีทำบุญทำอะไรไว้เยอะๆเพราะปีนี้ของชาวกรกฎเนี่ยเป็นปีที่แบบเรียกว่า <laughs> อะไรที่คุณทำไว้อะมันจะสนองกลับคุณมาเร็วมากๆคุณทำดีคุณก็จะได้เร็วมากๆถ้าคุณทำไม่ดีนะคุณก็จะโดนตบสั่งสอนอย่างรวดเร็วมากๆเช่นกันนะคะดังนั้นตั้งสติกับการใช้ชีวิตไว้นะคะปีนี้นะคะอืม โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะขออภัยอีกครั้งที่มาช้านะคะด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี อันนี้มาได้นะคะแล้วก็ เออจองคิวกันล่วงหน้านิดนึงนะคะ ด้วยปัญหาสุขภาพเนี่ยบางทีมันจะทำให้แบบคิวมันจะรันไปยาวนะคะนะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้channel ของอาจารย์ด้วยนะ ขอกำลังใจนิดนึง เม้นๆกันมาข้างล่างนะคะ ก็ได้ว่าเออชีวิตเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็ว่ามานะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย